สวัสดียามเช้าๆนะครับโอ้โหไม่ได้อัปเดตคลิปในสวนมาหลายวันแล้วนะครับค่อนข้างนานแล้ว พอดีนะครับมีบางท่านมา คอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับ เรื่องต้นมะค่าโมงนะครับพอดีมีคลิปหนึ่งนะครับที่ผมทำเกี่ยวกับการ ทำอย่างไรให้ต้นมะค่าโมงเนี่ยเขาตรงนะครับตรง ขึ้นไปเนาะโดยธรรมชาติแล้วมะค่าโมงเนี่ย ถ้าเราปลูกเดี่ยวๆนะครับเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาโอ้โหเยอะมากไม่ค่อยตรงนะครับเว้นเสียแต่เราจะปลูกชิดหน่อยนะครับ มันก็จะสลัดกิ่งเองแล้วก็ตรงก็เหมือนต้นมะค่าในธรรมชาตินะครับ ถ้าต้นไหนอยู่ในป่ามันก็ค่อนข้างตรงนะครับแต่ถ้าต้นไหนเกิด เดี่ยวๆเป็นมะค่าที่ปลูกตามสองฝั่งทางแบบนี้มันก็จะแตกกิ่งนะครับ <coughs> ซึ่งเราจำเป็นนะครับที่ปลูกสวนป่าเนี่ยจะเป็นแต่งกิ่งบ้างในบางต้นนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ บางต้นมันแตกกิ่งมากผมก็ปล่อยไปเลยนะเดี๋ยวผมก็พยายามจะดูว่ามันจะคัดเลือกตัวเองอย่างไร อย่างต้นนี้นะครับเนี่ยขนาดเห็นไหมไม้อื่นๆขนาบข้างเนี่ย แต่ถ้าแต่งกิ่งมันก็จะตรงกว่านี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันสลัดกิ่งลงเอง มีหลายต้นนะครับของผมปล่อยไปแบบนี้แล้วมันก็เริ่มสลัดกิ่งลงมา แต่ก็มีบางต้นที่เรา ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ดัดมันขึ้นไปได้เหมือนกันแต่ต้องเป็นต้นที่แบบอายุประมาณสัก2 ปี 3 ปีนะครับของมะค่าโมง สังเกตไม่ยากนะครับต้นมะค่าโมงว่ามันเป็นต้นลักษณะอย่างไรนะครับ พอดีมีบางท่านบอกว่าต้นที่ผม <laughs> ถ่ายให้ดูไม่ใช่มะค่าโมง มะค่าโมงนะครับ เนี่ยดูใบของเขาจะประมาณนี้ <coughs> มะค่าโมง เปลือก ลำต้นเขาจะประมาณนี้นะครับสีออก สว่างสว่างหน่อย มีแบบพวกไลเคนขึ้นด้วย เยอะนะครับที่สวนผมมะค่าโมง อ่ะนี่ก็ใช่ มะค่าโมง นู่นก็ใช่โอ้ต้นนู้นมันตรงดีจัง มะค่าโมง ฝักของเขาสีดำนะครับถ้าท่านไหนแยกแยะไม่ออก ผมว่าถ้า ท่านที่ไม่ค่อยรู้จักต้นไม้หรือว่าไม่ได้อยู่ชนบทเหมือนผมนะครับก็อาจจะแยกแยะไม่ค่อยออก แค่ดูแค่ใบนะครับอาจจะแยกแยะไม่ออกแต่ถ้า ดู ฝักของเขาเลยเนี่ยจะแยกแยะออกง่ายมากนะครับ ดูอย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวสักพัก อายุมากขึ้นเขาจะสลัดกิ่งนี้ออกสลัดกิ่งด้านล่างนี้ออก นู่นโตไปนู่น ให้ดูฝักแล้วกันจะดูง่ายนะครับสีลำต้นสีลำต้นก็พอช่วยได้นะ สีประมาณนี้ สีลำต้น ฝักเขาสีดำ ใหญ่ประมาณฝ่ามือ มีเมล็ดอยู่ด้านในก็ไปเซิร์ชดูเพิ่มเติมแล้วกันใน Google มีเยอะแยะนะครับ นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งก็เป็นมะค่านะครับมันปลูก ฝั่งถนนแบบนี้ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ <coughs> มันก็แตกกิ่งหน่อย จริงๆถ้าไปแต่งกิ่งออก สักกิ่งมุมนี้เนี่ยได้เนี่ยจะดีมากเลย ย้อนสอนนิดนึงมัน มืดนะครับเนี่ยถ้าแต่งกิ่งมุมนี้ออก แต่ว่างานบางอย่าง เราอย่าไปแทรกแซงธรรมชาติมากมันสูงเกินไปแล้วกิ่งมันใหญ่แล้วนะครับก็ปล่อยตามธรรมชาติ ผมว่าเนี่ยถ้าบางทีเดี๋ยวมันก็อาจจะสลัดกิ่งนี้ลงมาเอง ให้สังเกตต้นไม้ในป่าไว้ดีๆแล้วกันนะครับว่าใครไปแต่งกิ่งให้มันมันก็ยังตรงนะครับ แล้วทีนี้มาดูมะค่าโมงมะค่าแต้แล้วกัน มะค่าแต้เนี่ยลักษณะใบก็ต่างกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะเด็ดลักษณะใบไปให้เทียบดู เห็นไหมมะค่าแต้ใบเขาจะกลมกว่ามีความแข็งกว่าก้านสีมะค่าแต้ก็ต่างกันนะครับ มะค่าแต้ที่สวนผมก็มีหลายสิบต้นนะครับ ไล่ไปตั้งแต่เปลือกไม้แล้วกัน สีผิวของเปลือกเนี่ยมะค่าแต้จะออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ปลูกแรกแรกไม่ค่อยตรงหรอก มะค่าแต้จะโน้มนะครับเอ็นเอียงลงไปแต่พอโตเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยันอะไรเลยมันโตขึ้นไปตรงไปนู่นเองนะครับธรรมชาติมันจัดการตัวเองได้นะครับเห็นบางท่านเนี่ยพอปลูกต้นไม้ไปไม่ว่าจะเป็นพยุงมะค่า เห็นมันโน้มเอียงหน่อยก็จะเอาไม้ไปค้ำยันถามว่าค้ำยันอย่างนั้นนะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมว่ามันเหนื่อยเกิน หน้าที่มนุษย์เกินไปนะครับบางอย่างธรรมชาติมันจัดการกันเองได้ปล่อยให้ธรรมชาติทำงานแทนเราบ้างเนาะ แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันนะที่มันโน้มเอียงมากๆเราก็ค้ำยันได้ไม่มีปัญหา แต่ให้พึงระลึกว่าธรรมชาติไม่มีใครไปค้ำยันต้นไม้ให้มันนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเร่งจนเกินไปจนมัน โน้มเอียงเอ็นเอียงเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆโตขึ้นไปของมันนะครับตรงได้เอง มะค่าแต้ หวังว่าคนที่มาคอมเมนต์นะครับจะเข้ามาดูนะครับ ว่าเนี่ยมะค่าแต้ใบมันอย่างนี้นะ ลำต้นมันสีแดงแบบนี้นะ ส่วนมะค่าโมงมันเป็นแบบนี้ มาดูดิมะค่าโมง ต้นไหน ต้นด้านหน้านั้นก็ได้เยอะมากเลยมะค่าโมงนะครับ <coughs> เมื่อก่อนตอนผมปลูกไปแรกๆนะครับมะค่าโมงผมก็หวังว่าให้มัน ตรงเนี่ยสัก100 ต้นนั่นแหละ หวังว่าจะเอาไว้ ให้ลูกให้หลานรุ่นหลานนั่นแหละเป็นมรดกให้เขา แต่พอปลูกไปก็ประมาณ300 ต้นนะครับ เผื่อต้นไหนมันไม่ตรงก็ว่าจะตัดทิ้งมันแต่พอมันโตมาเนี่ยโอ้โหเราก็เห็นว่ามันก็ต่อสู้ชีวิตมากับเราเนาะต้นไม้กว่าจะโตมาได้5 ปี 10 ปีไป ก็ไม่อยากตัดมันหรอก ดูต้นนี้นะครับเนี่ย มะค่าโมง ลำต้นเขาจะชอบมีพวกไลเคนขึ้นแล้วก็สีออกจะขาวกว่าสว่างกว่า มะค่าแต้นะครับ มะค่าโมง ขึ้นไปดูต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้ก็ไม่ได้แต่งกิ่งแต่งอะไรนะครับเนี่ยมันก็โต ขึ้นไปนู่นเลย ผมจะเอาใบมันแบบไหนดีมาเทียบกันให้ดู มีแต่ต้นสูงๆอ่ะเจอแล้ว ฮึบ โอ้ยกระโดดไม่ถึง มือสั้นหรือว่าต้นไม้มันสูงมาเนี่ย <laughs> ฮึบอ่ะได้แล้วนะครับมาเทียบกันดู โอ้มุมนี้สวยดีจัง นี่คือใบของมะค่าโมงนะครับ ใบมะค่าโมงเอาเทียบกันดีกับใบมะค่าแต้ นี่คือใบมะค่าแต้นะครับใบมะค่าแต้จะมีความหนากว่าแล้วก็กลมกว่านะครับสีออก เขียวเข้มเลย ต่างกันไหมดูแค่นี้ก็ต่างกันแล้วนะครับ มะค่าโมงกับมะค่าแต้ อ้าวถ้ายังไม่ชัดเจนเดี๋ยวไปดู ต้นมะค่าโมงมะค่าแต้โซนนี้อีก <coughs> นี่ก็เป็นมะค่าแต้อีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้มันตรงขึ้นไปนู่นเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยต้นนี้ ไม่ได้แต่งกิ่งไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวมันก็สลัดกิ่งนี้เองนะครับเดี๋ยวอายุมันโตขึ้นอ่ะ มะค่าแต้นี่ตรงดีจังต้นนี้ เห็นไหม สีเปลือกเนี่ยน้ำตาล ค่อนข้างเข้ม ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับไม้มะค่าก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณค่า มากนะครับใช้ก่อสร้างบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์แต่ว่า ก็ปลูกไปแล้วก็ให้พึงระลึกว่าการเจริญเติบโตของมันเนี่ย การจะสร้างแก่นไม้ของมันเนี่ยค่อนข้างช้านะครับอาจจะมีอายุไปแบบ50 ปี100 ปีถึงจะเหมาะสมในการใช้สร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ถ้าไหนถ้าคิดบอกว่า จะปลูกไม้มะค่าแล้วไว้สร้างบ้านเนี่ยก็พึงระลึกไว้เถิดว่า <laughs> เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานจะดีกว่านะครับหรือว่าปลูกไว้เป็นบำนาญตัวเองก็ดีเหมือนกัน มีติดสวนไว้ให้มันหลากหลายนะครับต้นไม้ โอ้โหเห็นต้นมะค่าใหญ่ๆนะครับ อายุ100 ปีทั้งนั้น <laughs> เพราะว่าเกิดมาก็เจอแล้วนะครับ แถบนี้ก็มีต้นใหญ่ๆอยู่3ต้น4ต้นนะครับส่วนใหญ่ก็คงเจอในวัดนั่นแหละไม้ใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ ไม้มะค่า เนื้อไม้ก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าไม้มะค่าโมงสีค่อนข้างสวยกว่า มะค่าแต้นะครับ คลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้แหละพามาดูว่า มะค่าโมงกับมะค่าแต้เนี่ยมันก็มีความต่างกันอยู่นะครับ มะค่าโมงก็แบบหนึ่งมะค่าแต้ก็แบบหนึ่งถามว่าแบบไหนน่าปลูกกว่ากัน ก็คงน่าปลูกทั้งสองนะครับ ถามว่าอย่างไหนแพงกว่ากันมันก็คงแพงด้วยกันทั้งสองนั่นแหละ <laughs> การปลูกต้นไม้ไม่จำเป็นต้องคิดว่าไม้ชนิดไหนแพงที่สุดถึงจะปลูกแต่ไม้ชนิดนั้นนะครับอันไหนมันแพงแล้วก็ปลูกอาจจะเยอะหน่อย ไม้อื่นๆที่มีคุณค่าต่างๆกันออกไปเนี่ยแล้วก็ปลูกเสริมเข้าไปนะครับ ปลูกให้มันหลากหลายนั่นแหละดีที่สุดนะครับ <coughs> ดูต้นนี้ อ๋อลืมบอกไปนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ มะค่าโมง ถ้าแยกแยะต้นเขาไม่ออกนะครับนี่ต้นหนึ่ง ถ้าแยกแยะต้นไม่ออกสำหรับคนที่ไม่ได้คลุกคลีอยู่กับป่าอยู่กับชนบทนะครับ ก็พึงระลึกไว้ว่าถ้าฝักเขาสีดำๆใหญ่ขนาดฝ่ามือก็เซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะครับนั่นคือต้นมะค่าโมง ส่วนมะค่าแต้ก็แบบลักษณะที่พาไปดูนะครับใบประมาณนี้ฝักของเขา กลมแบนนะครับขนาดประมาณนี้แหละขนาด ไม่ใหญ่เท่าครึ่งฝ่ามือนะครับแต่มีหนามเล็กๆนะครับมะค่าแต้ ฝักของเขามีหนาม โอเคนะครับ